สวัสดีแฟนลูกหนังทุกท่านนะครับพบกับพ่ออุ้ม FootballLife ครับทัศนะบันๆด้านกีฬาฟุตบอลนะครับมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ รวมถึงพูดถึงความเคลื่อนไหวของอันดับตารางคะแนนคร่าวๆกันแล้วกันนะครับหลังจากที่ เมื่อคืนนี้3คู่สุดท้ายของสัปดาห์นัดที่5นะครับ ได้แข่งขันจบลงไป ก็เป็นฝั่งของ เชลซีแล้วก็แมนยูนะครับที่สามารถเก็บ3คะแนนได้นะครับ ไปทวนผลการแข่งขันกันทุกคู่ทุกสนามอีกครั้งหนึ่งนะครับ นิวคาสเซิลนะครับตั้งแต่คืนวันศุกร์ที่ผ่านมาเปิดบ้านเสมอกับลีดส์ยูไนเต็ดไป1-1นะครับหมาป่าวูฟแฮมตันแพ้เบรนท์ฟอร์ด0-2นอริชซิตี้แพ้วัตฟอร์ด1-3เบอร์ลี่แพ้อาร์เซนอล0-1แล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับค่อนข้างเซอร์ไพรส์ทีเดียวนะครับเสมอกับเซาท์แฮมป์ตัน0-0หงแดงลิเวอร์พูลครับชนะคริสตัลพาเลซ3-0แอสตันวิลล่าชนะเอเวอร์ตัน3-0แล้วก็ไบรตันนะครับชนะเลสเตอร์2-1นะครับ แล้วก็2คู่สุดท้ายนะครับเวสต์แฮมแพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป1-2แล้วก็ท็อตแนมฮอตสเปอร์ แพ้คาบ้านให้กับเชลซีไป0-3นะครับก็ต้องบอกว่า2เกมสุดท้าย เมื่อคืนนี้นะครับเวสต์แฮมแมนยูแล้วก็สเปอร์เชลซีเนี่ย แฟนลูกหนังหลายท่านก็จับตาดูแน่นอนนะครับโดยเฉพาะแฟนๆหงแดงอย่าง แอดมินนะครับเพราะว่าทีมเชียร์เนี่ยชนะไปก่อนตั้งแต่คืนวันเสาร์ แล้วก็ขึ้นนำเป็นจ่าฝูงอยู่ ไม่ถึง24ชั่วโมงดีนะครับประมาณ24ชั่วโมง ทีนี้ ในการลุ้นแชมป์นั้นนะครับเท่ากับตอนนี้เนี่ยมันเหลืออยู่แค่3ทีมที่ยังไม่แพ้ใครนะครับก็คือเชลซีนะครับจ่าฝูง แล้วก็ตามด้วยลิเวอร์พูลจ่าฝูง แล้วก็ตามด้วยอันดับ3แมนยูนะครับถามว่าทำไมผมถึงบอกว่าลิเวอร์พูลเป็นจ่าฝูงร่วมกับเชลซีเนื่องจากว่า เกมเมื่อคืนนี้นะครับผมก็ ไม่ได้ดูถ่ายทอดสดแต่ว่าเช็คสกอร์อยู่เรื่อยๆนะครับแมนสเปอร์เนี่ยตามหลังเชลซีอยู่2ลูกในช่วง ท้ายเกม นะครับน่าจะประมาณที่60หรือ70ที่ผมดูนะครับ ตามอยู่2ลูก ผมก็คิดว่าแอบแช่งเชลซีว่า ชนะแค่นี้แหละนะครับ 2-0 2-1 ก็พอนะครับแต่กลายเป็นว่ามาเช็คอีกทีก่อนนอน เชลซีชนะไป3-0ซึ่งประตูที่3ของเชลซีได้จากอันโตนิโอโรดิเกอร์กองหลังนะครับประตูแรกมาจาก เตียโกซินวากองหลังประตูที่2มาจากเอ็นโกโลกองเต้กองกลางแล้วก็ประตูที่3มาจากอันโตนิโอโรดิเกอร์กองหลัง ซึ่งนั่นทำให้เมื่อคืนนี้สเปอร์อาจจะหยุดเกมรุกของเชลซี นะครับหมายถึงว่าหยุดพวกบรรดากองหน้าตัวรุกนะครับของเชลซีได้ แต่หยุด นักเตะเกมรับของเชลซีไม่ได้นะครับแพ้เละเทะไปและนี่คือความน่ากลัวของเชลซี ที่ไม่ได้หวังพึ่งเฉพาะพวกกองหน้าอย่างเดียวนะครับเซนเตอร์ฮาฟกองกลางก็ขึ้นมาทำประตูได้เรื่อยๆก็ทำให้เชลซีเนี่ย มี 13 คะแนนเท่ากับลิเวอร์พูลยิงประตูได้ 12 ลูกเท่ากันเสีย 1 ประตูเท่ากัน จากเกมที่เจอกันที่แอนฟิลด์ 1-1 นั่นแหละครับแล้วก็ลูกได้เสียก็บวก 11 เท่ากันคือเหมือนกันทุกอย่างตั้งแต่ต้นจนจบ แต่ว่าเชลซีอยู่อันดับ 1 เพราะว่าพยัญชนะ ภาษาอังกฤษของเชลซีนะครับขึ้นต้นด้วยตัว C เนี่ยนะครับมันอยู่ก่อนตัว L ของลิเวอร์พูลก็เท่านั้นเองผมก็เลยบอกว่าลิเวอร์พูลก็เป็นจ่าฝูงร่วมนั่นเองนะครับ ส่วนทางด้านของแมนยูเมื่อคืนนี้ก็ต้องบอกว่าผลงานถามว่ามันระดับสุดยอดไหม ผมพูดในฐานะเด็กหงส์นะครับส่วนแฟนแมนยูจะมองยังไงก็ เป็นสิทธิ์ของท่านผู้ชมของเพื่อนๆแต่ในมุมมองของผมที่เมื่อคืนนี้ผมพากย์เสียงไทยอีสานเนี่ยฟอร์มแมนยูยังไม่พีคสุด นะครับเกมค่อนข้าง เคลื่อนบอลค่อนข้างช้าผมมองว่าแมนยูออกบอลค่อนข้างช้าทั้งที่แดนหน้าเนี่ยมีเมสันกรีนวูดมีคริสเตียโนโรนัลโดเป็นตัวเป้าอยู่ แต่กลายเป็นว่าบอลมันถูกดึงจังหวะถูก ค่อยๆแบบ ดึงเชงหาจังหวะแล้วก็หลายๆครั้งนะครับแมนยูใช้บอลจากทางด้านกราบ นะครับใช้บอลจากทางด้านกราบหมายถึงว่า เปิดโค้งเข้ามานะครับวิงแบ็กอาจจะไม่ค่อยได้เปิดบอลบ่อยนักฝั่งขวาเนี่ยแทบไม่ได้เปิดเลยอารอนบอลบิสก้าแต่ฝั่งซ้ายเนี่ยโอเคลูกชอขึ้นมาเปิดบ่อย รวมถึงเตะมุมที่แมนยูได้ไปน่าจะประมาณ10นะครับได้ไปเป็น10ครั้งเลย แล้วก็ประตูที่แมนยูตีเสมอจากคริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยนะครับก็ได้การเปิดจากทางฝั่งซ้ายนะครับของบรูโน่แฟร์นันด์เปิดโค้งหยอดไปที่ ปากประตูแล้วก็โดเนี่ยมาชาร์จจังหวะแรกติดเซฟฟาเบียนสกี้แล้วก็ตามซ้ำดาบ2เข้าไป ส่วนประตูชัยของแมนยูเนี่ยต้องบอกว่ามาได้ในช่วงท้ายจากเจสซี่ลินการ์ดนะครับเลี้ยงตัดเข้ามาจากทางกราบขวาแล้วก็ปั่นเข้าไปเป็นอะไรที่ เจ้าตัวเองเขาก็ไม่ได้ดีใจอะไรมากนะครับเพราะว่าครึ่งฤดูกาลหลัง ของปีที่แล้วเนี่ยเขาย้ายมาเล่นให้กับเวสต์แฮมในฐานะนักเตะยืมตัว ทำผลงานพาเวสต์แฮมไปเล่นสโมสรยุโรปได้นะครับแต่ปีนี้กลับมาอยู่กับแมนยูก็ได้รับโอกาสจากโซชามากขึ้นแม้จะยังไม่สามารถยึดตำแหน่งตัวจริงได้ถูกส่งลงมาแทนปอป็อกบาในช่วงครึ่งหลังแล้วก็เป็นคนยิงประตูชัย เท่านั้นยังไม่พอครับ แมนยูมาเสียจุดโทษจากการทำแฮนด์บอลของลุคชอ นะครับ เดวิดมอยส์ก็คงจะคิดเยอะไปนะครับนักเตะที่มีอยู่ในสนามไม่ได้รับการไว้วางใจครับก็เลยส่งมาร์คโนเบิลลงมาแทนเจอราร์ดโบเว่นเพื่อมายิงจุดโทษโดยเฉพาะเพราะเอาจริงๆแล้วเนี่ยโนเบิลเป็นมือสังหารอยู่แล้วนะครับเป็นมือสังหารอยู่แล้วแต่อาจจะด้วยความที่เขาอาจจะไม่ได้เตรียมตัวเลยนะครับไม่ได้สัมผัสบอลเลยคือลงมามายิงเลย ก็ด้วยความที่คิดว่า จะซัดเอาแรงเข้าว่านะครับแต่ดาวิดเดเคอาเดาทางถูกก็กลายเป็นเซฟที่ มหัศจรรย์ของเดเคอาในช่วงท้ายเกมคือในช่วงทดเวลาบาดเจ็บเลยก็ว่าได้นะครับ โอเลกุน่าโซชาหลังนกหวีดดังขึ้นนะครับก็วิ่งลงมา ขอบคุณทางด้านเดเคอารวมถึงเพื่อนร่วมทีมทุกคนนะครับเข้าไปขอบคุณดาวิดเดเคอาที่ช่วยเซฟแล้วก็ไม่ใช่แค่จังหวะเซฟจุดโทษนะครับเมื่อคืนนี้เวสต์แฮมไม่แน่ใจว่าถ้ามีอันโตนิโออยู่ในสนามเกมรับของแมนยูอาจจะลำบากกว่านี้หรือเปล่านะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับท้ายที่สุด3แต้ม ยังเป็นของฝั่งปีศาจแดงนะครับ ก็เท่ากับตอนนี้เหลือ3ทีมนะครับเชลซี13แต้ม ยังไม่แพ้ใครลิเวอร์พูล13แต้มยังไม่แพ้ใคร แล้วก็แมนยู13แต้มยังไม่แพ้ใครนะครับ ส่วนคู่ ตอน2ทุ่มอีก1คู่คือเลสเตอร์นะครับผมก็ฟันธงไปแล้วเมื่อวานว่าไบรตันไม่น่าจะแพ้นะครับไบรตันไม่น่าจะแพ้ ก็กลายเป็นว่าถึงขั้นชนะเลยนะครับไบรตันนำเลสเตอร์ 2-0 เลสเตอร์เองก็ไล่ตีไข่แตกแล้วก็มีโอกาสที่จะตีเสมอได้แต่โดน จับล้ำหน้าไปถึง3ลูกเมื่อคืนนี้ก็นะ น่าผิดหวังสำหรับ จิ้งจอกสยามเมืองไทยนะครับ แต่ก็กลายเป็นว่าฝั่งไบรตันนะครับทีมที่หนีตายปีที่แล้วขึ้นมาเสนอหน้าอยู่ถึง top four แล้วนะครับตอนนี้เจ้านกนางนวลไม่ธรรมดานะครับ นี่แหละครับคือสีสันของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกทีมเล็กๆสอดแทรกขึ้นมาปีที่แล้วก็เป็นพวก แอสตันวิลล่านะครับหรือแม้กระทั่งเอเวอร์ตันเวสต์แฮมพวกนี้มาปีนี้ เวสต์แฮมก็มาเรื่อยๆนะครับแม้ว่าเวลาเจอทีมใหญ่นี่มักจะมีปัญหาสำหรับเดวิดมอยส์นะครับแต่เจอทีมระดับเดียวกันระดับล่างเนี่ยเวสต์แฮมมักจะทำผลงานได้ดีเสมอก็เดี๋ยวยังต้องดูกันยาวๆนะครับทำให้เลสเตอร์ก็หยุดอยู่ที่6คะแนนแต่ก็ไบรตันกระโดดขึ้นมาอยู่ที่4นะครับ ที่เหลือของวันเสาร์เนี่ยผมพูดไปบ้างแล้วนะครับอย่างเช่นตัวเต็งนะครับอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ ปัญหาของซิตี้ตอนนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องของการรูปแบบการเล่นแท็กติกการเล่นนะครับแต่ปัญหาของซิตี้คือบรรดาเกมรุก เมื่อไม่มีกุนอาเกโรเป็นหน้าเป้าที่คอยผลิตสกอร์อย่างเป็นกอบเป็นกำนะครับเมื่อกองกลางอย่างอิลคายกูดูกันเควินเดอบรอยไม่สามารถสอดแทรกทะลุขึ้นมาทำประตูได้เป็นกอบเป็นกำเหมือนปีที่แล้ว บวกกับกาเบรียลเคซุสนะครับที่หลายคนรวมถึงเป๊ปด้วยนะครับเล็งเอาไว้ว่าจะแทนกุลก็ไม่ได้อย่างที่คิด จนปีนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะถูกถังไปเล่นเป็นกองหน้าตัวริมเส้นด้านกว้างซะมากกว่า เช่นเดียวกันกับราฮีมสเตอร์ลิงครับ ที่เขาเริ่มจะ drop ลงมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ปีนี้ก็ยังไม่ได้ peak ขึ้นมาอีก ก็เลยทำให้เกมรุกของซิตี้เนี่ยหลายเกมที่บุกแล้วยิงไม่ได้นะครับ อย่างน้อยที่สุดก็เกมแรกของพรีเมียร์ลีกที่แพ้สเปอร์นะครับ แล้วก็เกมล่าสุดที่เสมอกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับ นี่คือทีมที่เกมรุกมหาโหดมากนะครับ ก่อนหน้านั้นเนี่ยยิงนัดละ 4-5 ลูก 4-0 5-0 ในแชมเปี้ยนส์ลีกก็ยิงไป 6-3 แต่พอกลับมาเล่นที่เอติฮัดมันเป็นซะอย่างนี้นะครับ นี่อาจจะทำให้เกิดปัญหาขึ้นในระยะยาว ซึ่งแน่นอนครับตลาดหน้าหนาวผมเชื่อว่าเป๊ปคงจะมองไปถึงตำแหน่งกองหน้า เพราะพวกกองหลังเนี่ยมีให้ใช้งานกันค่อนข้างเยอะนะครับ กองหลังกองกลางเพียบเลย อีกหนึ่งคนที่ยังฝากผีฝากไข้ไม่ได้ก็คือฟารันตอเรสนะครับ แม้ว่าจะดูว่ามีโอกาสมากขึ้นหลังกุนโอกิโลย้ายออกไป แต่ก็ได้เท่านั้นนะครับอ่ะนี่คือบทสรุปของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ 5 นะครับ เอาคร่าวๆกันเท่านี้เดี๋ยวแอดมินจะออกไปธุระข้างนอก ก็ติดตามมาต่อในสัปดาห์หน้านะครับ มีบิ๊กแมตช์ที่จะพบกันด้วยเชลซีเปิดบ้านเจอแมนซิตี้นะครับ นี่คือคู่หนักสุด แล้วก็อาร์เซนอลก็จะทำลอนดอนดาร์บี้แมตช์กับท็อตแนมฮอตสเปอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับสเปอร์เจอดาร์บี้แมตช์2เกมติด ส่วนลิเวอร์พูลที่เป็นจ่าฝูงร่วมนะครับ จะบุกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดทีมน้องใหม่ที่เก็บแต้มได้เป็นกอบเป็นกำเหมือนกันนะครับ ก็ยังน่าลุ้นว่าก่อนที่ลิเวอร์พูลนะครับจะบุกไปเยือนแมนซิตี้ในช่วงต้นเดือนตุลาคม จะสามารถรักษาสกอร์ความห่างเอาไว้ได้กี่ลูกนะครับ ถ้าแมนซิตี้บุกไปแพ้เชลซี ก็มีโอกาสที่ลิเวอร์พูลอาจจะนำ6แต้มนะครับ แต่ถ้าแมนซิตี้บุกไปชนะ ก็อาจจะรักษาความห่างได้แค่ 3 แต้ม หรือลิเวอร์พูลเองอาจจะไปสะดุดที่บ้านเบรนท์ฟอร์ด ก็อาจจะทำให้ช่องว่างระหว่างลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้เนี่ยมันไม่ได้ห่างมากนัก และเมื่อถึงวันที่ 3 ตุลาที่ลิเวอร์พูลจะบุกไปเยือนแมนซิตี้ก็อาจจะทำให้โดนแมนซิตี้แซงได้เช่นเดียวกันนี่คือโลกของฟุตบอลนะครับ ไม่ว่าผมจะเชียร์ลิเวอร์พูลหรือเพื่อนๆจะเชียร์ทีมไหนนะครับ เรารักทีมตัวเองได้แต่ท้ายที่สุดแล้วก็ต้องมองตามสภาพความเป็นจริง ถามว่ากลัวไหมไม่ได้กลัวครับ แต่โลกของฟุตบอลมันโหดร้ายเสมอเวลาที่มันเกิดอะไรขึ้นมานะครับอ่ะเดี๋ยวเจอกันส่วนช่วงกลางสัปดาห์นี้ก็ไม่มียูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ เป็นเกมคาราบาวครับนะครับฟุตบอลลีกครับภายในประเทศรอบที่ 3 ซึ่งลิเวอร์พูลก็จะบุกไปเยือนนอริชซิตี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามผู้ FootballLife จวดแน่นอนครับพี่น้อง สวัสดีครับผม